ยังปัจฉาภูมิชนบท เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายต้องการจะไปยังปัจฉา ภูมิชนบทเพื่ออยู่อาศัย พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายบอกลาสารีบุตรแล้วหรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายยังไม่ได้บอกลาท่านพระสารีบุตร ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงไปบอกลาสารีบุตรเสียก่อน สารีบุตรเป็นผู้อนุเคราะห์ เพื่อนภิกษุผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว สมัยนั้น ท่านพระสารีบุตรนั่งอยู่ในมณฑปเล็กๆ ซึ่งมีตะไคร่น้ำขึ้นปกคลุมแห่งหนึ่ง ในที่ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาค ลำดับนั้น ภิกษุเหล่านั้นชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค ลุกจากอาสนะถวายอภิวาท กระทำประทักษิณแล้ว พากันเข้าไปหาท่านพระสารีบุตรถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว นั่งณที่สมควร ได้กล่าวกับท่านพระสารีบุตรดังนี้ว่า ท่านพระสารีบุตร พวกกระผมจะต้องการไปยังปัจฉาภูมิชนบท เพื่ออยู่อาศัย พวกกระผมกราบทูลลาพระศาสดาแล้ว ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ก็กษัตริย์ผู้เป็นบัณฑิตบ้าง พราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิตบ้าง คหบดีผู้เป็นบัณฑิตบ้าง สมณะผู้เป็นบัณฑิตบ้าง ผู้จะถามปัญหากับภิกษุ ผู้จะถามปัญหากับภิกษุผู้ไปยังประเทศต่างๆมีอยู่ หากคนผู้เป็นบัณฑิตใคร่รู้ ถามว่า พระศาสดาของพวกท่านมีวาทะว่าอย่างไร ตรัสสอนอย่างไร ธรรมทั้งหลายอันพวกท่านได้ฟังดีเรียนดีใส่ใจดี ทรงจำดี รู้แจ้งดีแล้วด้วยปัญญาบ้างหรือ พวกท่านเมื่อกล่าวอย่างไร จึงจะชื่อว่าเป็นผู้พูดตรงตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ ไม่ชื่อว่ากล่าวตู่พระผู้มีพระภาคด้วยคำเท็จ ชื่อว่ากล่าวแก้อย่างสมเหตุสมผล ไม่มีคำกล่าวเช่นนั้นและการคล้อยตามที่จะเป็นเหตุให้ถูกตำหนิได้ ท่านขอรับ แม้พวกกระผมจะมาจากที่ไกล ก็เพื่อจะรู้เนื้อความแห่งพระภาสิตนั้นในสำนักของท่านพระสารีบุตร ขอโอกาส เฉพาะท่านพระสารีบุตรเท่านั้น ที่จะอธิบายเนื้อความแห่งพระภาสิตนั้นให้แจ่มแจ้ง ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ถ้าเช่นนั้น ท่านทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี ผมจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นรับคำแล้ว ท่านพระสารีบุตรจึงได้กล่าวเรื่องนี้ว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ก็กษัตริย์ผู้เป็นบัณฑิตบ้าง พราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิตบ้าง คหบดีผู้เป็นบัณฑิตบ้าง สมณะผู้เป็นบัณฑิตบ้าง ผู้จะถามปัญหากับภิกษุ ผู้ไปยังประเทศต่างๆมีอยู่ หากคนผู้เป็นบัณฑิตใคร่รู้ถามว่า พระศาสดาของพวกท่านมีวาทะว่าอย่างไร ตรัสสอนอย่างไร ท่านทั้งหลายถูกถามอย่างนี้พึงตอบอย่างนี้ว่า พระศาสดาของเรามีปกติ ตรัสสอนให้กำจัดฉันทราคะ แม้เมื่อท่านทั้งหลายได้ตอบไปอย่างนี้ ก็จะพึงมีกษัตริย์ผู้เป็นบัณฑิตบ้าง พราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิตบ้าง คหบดีผู้เป็นบัณฑิตบ้าง สมณะผู้เป็นบัณฑิตบ้าง ถามปัญหาให้ยิ่งขึ้นไป หากคนผู้เป็นบัณฑิตใคร่รู้ถามว่า ก็พระศาสดาของพวกท่าน มีปกติ ตรัสสอนให้กำจัดฉันทราคะในสิ่งไรเล่า ท่านทั้งหลายถูกถามอย่างนี้พึงตอบอย่างนี้ว่า พระศาสดามีปกติตรัสสอนให้กำจัดฉันทราคะในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร พระศาสดามีปกติตรัสสอนให้กำจัดฉันทราคะในวิญญาณ แม้เมื่อท่านทั้งหลายได้ตอบไปอย่างนี้ ก็จะพึงมีกษัตริย์ผู้เป็นบัณฑิตบ้าง พราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิตบ้าง คหบดีผู้เป็นบัณฑิตบ้าง สมณะผู้เป็นบัณฑิตบ้าง ท่านทรงเห็นโทษอะไรจึงตรัสสอนให้กำจัดฉันทราคะในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร จึงตรัสสอนให้กำจัดฉันทราคะในวิญญาณ ท่านทั้งหลายถูกถามอย่างนี้พึงตอบอย่างนี้ว่า เมื่อบุคคลยังไม่ปราศจากความกำหนัด ไม่ปราศจากความพอใจ ไม่ปราศจากความรัก ไม่ปราศจากความกระหาย ไม่ปราศจากความเร่าร้อน ไม่ปราศจากความทะยานอยากในรูป เพราะรูปนั้นแปรผันและเป็นอย่างอื่น โสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปยาสจึงเกิดขึ้น เมื่อบุคคลยังไม่ปราศจากความกำหนัดในเวทนา เมื่อบุคคลยังไม่ปราศจากความกำหนัดในสัญญา เมื่อบุคคลยังไม่ปราศจากความกำหนัด ไม่ปราศจากความทยานอยากในสังขาร เพราะสังขารเหล่านั้นแปรผันและเป็นอย่างอื่น โสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปยาสจึงเกิดขึ้น เมื่อบุคคลยังไม่ปราศจากความกำหนัด ไม่ปราศจากความพอใจ ไม่ปราศจากความรัก ไม่ปราศจากความกระหาย ไม่ปราศจากความเร่าร้อน ไม่ปราศจากความทยานอยากในวิญญาณ เพราะวิญญาณนั้นแปรผันเป็นอย่างอื่น โสกะปริเทวะทุกโทมนัส และอุปยาสจึงเกิดขึ้น พระศาสดาของพวกเราทรงเห็นโทษนี้แลจึงตรัสสอนให้กำจัดฉันทราคะในรูป ในเวทนาในสัญญาในสังขาร จึงตรัสสอนให้กำจัดฉันทราคะในวิญญาณ แม้เมื่อท่านทั้งหลายได้ตอบไปอย่างนี้ ก็จะพึงมีกษัตริย์ผู้เป็นบัณฑิตบ้าง พราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิตบ้าง คหบดีผู้เป็นบัณฑิตบ้าง สมณะผู้เป็นบัณฑิตบ้าง ถามปัญหาให้ยิ่งขึ้นไป หากคนผู้เป็นบัณฑิตใคร่รู้ถามว่า ก็พระศาสดาของพวกท่าน ทรงเห็นอานิสงส์อะไรจึงตรัสสอนให้กำจัดฉันทราคะในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร จึงตรัสสอนให้กำจัดฉันทราคะในวิญญาณ ท่านทั้งหลายถูกถามอย่างนี้ พึงตอบอย่างนี้ว่า เมื่อบุคคลปราศจากความกำหนัด ปราศจากความพอใจ ปราศจากความรัก ปราศจากความกระหาย ปราศจากความเร่าร้อน ปราศจากความทยานอยากในรูป เพราะรูปนั้นแปรผันและเป็นอย่างอื่น โสกะปริเทวะทุกโทมนัส และอุปยาสจึงไม่เกิดขึ้น เมื่อบุคคลปราศจากความกำหนัดในเวทนา เมื่อบุคคลปราศจากความกำหนัดในสัญญา เมื่อบุคคลปราศจากความกำหนัด ปราศจากความพอใจ ปราศจากความรัก ปราศจากความกระหาย ปราศจากความเร่าร้อน ปราศจากความทยานอยากในสังขาร เพราะสังขารนั้นแปรผันเป็นอย่างอื่น โสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปยาสจึงไม่เกิดขึ้น เมื่อบุคคลปราศจากความกำหนัด ปราศจากความพอใจ ปราศจากความรัก ปราศจากความกระหาย ปราศจากความเร่าร้อน ปราศจากความทยานอยากในวิญญาณ เพราะวิญญาณนั้นแปรผันและเป็นอย่างอื่น โสกะปริเทวทุกโทมนัส และอุปยาสจึงไม่เกิดขึ้น พระศาสดาของพวกเราทรงเห็นอานิสงส์นี้แล จึงตรัสสอนให้กำจัดฉันทราคะในรูป ในเวทนาในสัญญา ในสังขาร จึงตรัสสอนให้กำจัดฉันทราคะในวิญญาณ ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อบุคคลเข้าถึงอกุศลกรรมทั้งหลายอยู่ จะมีการอยู่เป็นสุขไม่ลำบากไม่คับแค้น ไม่เดือดร้อนในปัจจุบันนี้ และหลังจากตายแล้วพึงหวังได้สุคติ พระผู้มีพระภาคก็ไม่ทรงสรรเสริญการละอกุศลธรรมทั้งหลายไว้ แต่เมื่อบุคคลเข้าถึงอกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ จึงมีการอยู่เป็นทุกข์ลำบากคับแค้นใจเดือดร้อน ในปัจจุบันนี้ทีเดียว และหลังจากตายแล้วพึงหวังได้ทุคติฉะนั้น พระผู้มีพระภาคจึงทรงสรรเสริญการละอกุศลธรรมทั้งหลายไว้ ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อบุคคลเข้าถึงกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ ก็จะมีการอยู่เป็นทุกข์เดือดร้อนคับแค้นใจ เร่าร้อนในปัจจุบันทีเดียว และหลังจากตายแล้วพึงหวังได้ทุคติ พระผู้มีพระภาคก็ไม่ทรงสรรเสริญความถึงพร้อมกุศลธรรมทั้งหลายไว้ แต่เมื่อบุคคลเข้าถึงกุศลธรรมทั้งหลาย จึงมีการอยู่เป็นสุข ไม่เดือดร้อนไม่คับแค้นใจ ไม่เร่าร้อนในปัจจุบันนี้ทีเดียว และหลังจากตายแล้วพึงหวังได้สุคติฉะนั้น พระผู้มีพระภาคจึงทรงสรรเสริญความถึงพร้อมกุศลธรรมทั้งหลายไว้ ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวอย่างนี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดี ต่างชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระสารีบุตร เทวทหสูตรที่สองจบ สาม หลิทธิกานิสูตร ว่าด้วยหลิทธิกานิคหบดี สาม ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง ท่านพระมหากัจจยนะอยู่ณภูเขาที่มีหน้าผาสูงชัน เขตเมืองกุลคระ แคว้นอวันตี ครั้งนั้น คหบดีชื่อหลิทธิกานิเข้าไปหาท่านพระมหากัจจยนะถึงที่อยู่ อภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้ถามท่านพระมหากัจจยนะดังนี้ว่า ท่านผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระภาสิทธินี้ ในมาคันธิยปัญหา อันมาในอัฏฐกวรรคว่า บุคคลละที่อยู่แล้ว ไม่เที่ยวซ่านไปหาที่อาศัย มุนีไม่ทำความเยื่อใยในบ้าน ว่างจากกามทั้งหลาย ไม่มุ่งหวังอัตภาพต่อไป ไม่พึงกล่าวถ้อยคำขัดแย้งกัน ข้าแต่ท่านพระมหากัจจยนะผู้เจริญ เนื้อความแห่งพระภาสิทธิ์ที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้โดยย่อนี้ พึงทราบโดยพิสดารอย่างไร ท่านพระมหากัจจยนะตอบว่า คหบดี รูปธาตุเป็นที่อาศัยแห่งวิญญาณ วิญญาณที่ผูกพันกับราคะในรูปธาตุ ตรัสเรียกว่า ผู้เที่ยวซ่านไปหาที่อยู่ เวทนาธาตุเป็นที่อาศัยแห่งวิญญาณ วิญญาณที่ผูกพันกับราคะในเวทนาธาตุตรัสเรียกว่า ผู้เที่ยวซ่านไปหาที่อยู่ สัญญาธาตุเป็นที่อาศัยแห่งวิญญาณธาตุ วิญญาณธาตุที่ผูกพันกับราคะในสัญญาธาตุตรัสเรียกว่า ผู้เที่ยวซ่านไปหาที่อยู่ คหบดี บุคคลผู้เที่ยวซ่านไปหาที่อยู่เป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้ไม่เที่ยวซ่านไปหาที่อยู่เป็นอย่างไร คือความพอใจ ความกำหนัด ความเพลิดเพลิน ความทยานอยาก อุบายและความยึดมั่นอันเป็นเหตุที่ใจเข้าไปตั้งมั่นถือมั่น และนอนเนื่องในรูปธาตุ พระตถาคตทรงละได้เด็ดขาด ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มี เกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ฉะนั้นบัณฑิตจึงเรียกพระตถาคตว่า ผู้ไม่ทรงเที่ยวซ่านไปหาที่อยู่ ความพอใจ ความกำหนัด ความเพลิดเพลิน ความทยานอยาก อุบายและความยึดมั่น อันเป็นเหตุที่ใจเข้าไปตั้งมั่น ถือมั่น และนอนเนื่องในเวทนาธาตุ ในสัญญาธาตุ ในสังขารธาตุ ความพอใจ ความกำหนัด ความเพลิดเพลิน ความทยานอยาก อุบายและความยึดมั่นอันเป็นเหตุที่ใจเข้าไปตั้งมั่นถือมั่น และนอนเนื่องในวิญญาณธาตุ พระตถาคตทรงละได้เด็ดขาด ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มี เกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ฉะนั้น บัณฑิตจึงเรียกพระตถาคตว่า ผู้ไม่ทรงเที่ยวซ่านไปหาที่อยู่ คหบดี บุคคลผู้ไม่เที่ยวซ่านไปหาที่อยู่เป็นอย่างนี้แล บุคคลที่เที่ยวซ่านไปหาที่อยู่เป็นอย่างไร คือความเที่ยวซ่านไปหา และความผูกพันกับที่อาศัย คือ รูปนิมิต ตรัสเรียกว่าผู้เที่ยวซ่านไปหาที่อาศัย ความเที่ยวซ่านไปหาและความผูกพันกับที่อาศัย คือสัทธนิมิต คันธนิมิต รสนิมิต โผฏฐัพพนิมิต ธรรมนิมิต ตรัสเรียกว่าผู้เที่ยวซ่านไปหาที่อาศัย คหบดี บุคคลผู้เที่ยวซ่านไปหาที่อาศัยเป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้ไม่เที่ยวซ่านไปหาที่อาศัยเป็นอย่างไร คือความซ่านไปหา และความผูกพันกับที่อาศัย คือรูปนิมิต พระตถาคตทรงละได้เด็ดขาด ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มี เกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ฉะนั้น บัณฑิตจึงเรียกพระตถาคตว่า ผู้ไม่ทรงเที่ยวซ่านไปหาที่อาศัย ความซ่านไปหาและความผูกพันกับที่อาศัย